เรื่องที่สำคัญคือไคล์ท้อแท้สุดๆ เขาไม่ได้เล่นให้ทีมชุดใหญ่ ส่วนทีมสำรองกว่าจะได้ลงสนามก็ต้องรอทุกๆ 3 สัปดาห์ และผมรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง
นิทานลูกหนัง
ก่อนจะเปิดหนังสือนิทานลูกหนังนะครับ 1 Subscribe 1 คอมเมนต์ที่แสนอบอุ่นของพวกท่าน จะเป็นกำลังใจสำคัญให้เราได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ หากพระเจ้ามีตาและสร้างเรามาเพื่อให้ทำสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะยากและลำบากแค่ไหนก็ตาม บางคนคงโชคดีที่รู้ว่าพระเจ้าส่งเขามาให้ทำอะไรในชีวิต แต่บางคนที่ไม่รู้เลยว่าพระเจ้าสร้างเขามาทำอะไร อย่างเช่นไคล์ วอล์กเกอร์ ไคล์ วอล์กเกอร์คือเจ้าของสถิตินักเตะตำแหน่งฟูลแบ็กที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะครับ เมื่อย้ายจากท็อตแนม ฮอตสเปอร์ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ครับ ค่าตัวตั้งต้นนะวันที่บรรลุข้อตกลงกันคือ 45 ล้านปอนด์ครับ แต่หากรวมกับออปชั่นต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากความสำเร็จของทีมเรือใบสีฟ้าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษคนนี้ค่าตัวถึงหลัก 60 ล้านปอนด์เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ณเวลานี้ใครๆต่างยกตำแหน่งแบ็คขวาที่ดีที่สุดของอังกฤษให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ สุดยอดจอมแอสซิสต์อนาคตไกลของลิเวอร์พูล แต่ชื่อของไคล์ วอล์กเกอร์ก็ยังคงเป็นแบ็คขวาเบอร์ต้นๆของแดนผู้ดีอยู่ดีครับ ก่อนจะเติบโตมาเป็นสุดยอดแบ็คขวาอย่างทุกวันนี้ วอล์กเกอร์เริ่มเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้ามาก่อน สมัยเป็นนักเตะทีมเยาวชนของสโมสรเล็กๆอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อกว่า 10 ปีก่อนครับ และดูเหมือนนี่จะเป็นคำสั่งของพระเจ้าที่ให้เขามาเล่นตำแหน่งแบ็คขวาจนถึงทุกวันนี้ ไคล์ วอล์กเกอร์เกิดที่เมืองเชฟฟิลด์เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 1990 จากบทสัมภาษณ์แบบ exclusive ของอดีตผู้จัดการทีมเยาวชนของเชฟฟิลด์เขาบอกว่าวอล์กเกอร์ในวัยเด็กเคยเป็นกองหน้าร่างจิ๋วมาก่อน แต่แล้วจุดเปลี่ยนในชีวิตของวอล์กเกอร์ก็คือในเกมฟุตบอลระดับอะคาเดมี่นัดหนึ่ง ตอนที่เขาอายุแค่ 11 ขวบ เขาถูกโค้ชขอร้องให้รับบทแบ็คขวาจำเป็น เพื่อรับมือปีกซ้ายที่ฝีเท้าฉกาจของคู่แข่งก่อนจะระเบิดฟอร์มสุดยอด จนฝั่งตรงข้ามโชว์ฟอร์มไม่ออก ก่อนที่วอลเกอร์จะถูกผลักดันให้ไปเอาดีตำแหน่งนั้นครับ ตอน 11 ขวบวอลเกอร์น่าจะสูงสัก 3 ฟุต 2 นิ้วเห็นจะได้มั้ง เขายังไม่มีรูปร่างสูงใหญ่จนกระทั่งอายุ 16 ปี แต่ในช่วงระยะเวลาเพียง 2 ปีก่อนหน้านั้นครับเขาสูงขึ้นพรวดพราด ผมไม่มีวันลืมวันแรกที่ผมพบกับวอลเกอร์ มันเป็นเกมของทีมชุดU22 พบกับ Nottingham Forest ผมได้คุมทีมชุดนั้น แต่ผมอยู่ที่นั่นเพื่อชมเกม เรามีเด็กๆจากไอร์แลนด์หลายคนเข้ามาทดสอบฝีเท้า แต่พวกเขาเจอปัญหา เพราะปีกซ้ายของฝั่งตรงข้ามปั่นป่วนเราอย่างมาก และแล้วโอกาสก็เกิดขึ้น ไคล์ถูกเปลี่ยนตำแหน่งจากกองหน้ามาเป็นแบ็คขวา เขาไม่ได้สมัครใจเท่าไหร่ครับ แต่โค้ชเป็นคนตัดสินใจ และไคล์ก็เล่นตำแหน่งใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากนั้นผมก็ติดตามเขาอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ตอนที่อายุเพียง 18 ปีไคล์ วอล์กเกอร์เซ็นสัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกในชีวิตกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ แต่ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเล่นให้ทีมสำรองมากกว่า ผมไปคุยกับผู้จัดการทีมอยู่หลายครั้งว่าไคล์พร้อมแล้ว แต่เขาไม่ได้แม้แต่ลงซ้อมร่วมกับนักเตะทีมชุดใหญ่ เขาอยู่กับทีมชุดที่กำลังพัฒนา และมันเป็นเรื่องโชคร้ายของเขาในช่วงนั้น ทีมสำรองมันค่อนข้างมีปัญหาอย่างมาก เพราะโปรแกรมการแข่งขันไม่ได้มีอย่างสม่ำเสมอ คุณอาจมีช่วงเวลานานถึง 3 สัปดาห์ที่ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันเลยแม้แต่นัดเดียว เรื่องที่สำคัญคือไคล์ท้อแท้สุดๆ เขาไม่ได้เล่นให้ทีมชุดใหญ่ ส่วนทีมสำรองกว่าจะได้ลงสนามก็ต้องรอทุกๆ 3 สัปดาห์ และผมรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง จากการที่ยังไม่มีตำแหน่งให้ลงเล่นในทีมดาบคู่ชุดใหญ่ ทำให้ในเดือนพฤศจิกายน 2008 วอลเกอร์ถูกส่งตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกวันกับนอร์แทมตันยูไนเต็ดเป็นระยะเวลายาวนานเกือบ 3 เดือน แม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่วอลเกอร์ก็โชว์ฝีเท้าให้เห็นว่าพร้อมแล้วที่จะลงสนามให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมระดับแชมเปี้ยนชิพทำให้ช่วงต้นปี 2009 ทีมดาบคู่เรียกตัวเขากลับมาใช้งานอีกครั้งครับ ช่วงท้ายฤดูกาล 2008-2009 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ภายใต้การควบคุมทีมของเควิน แบ็กเวลล์เขาใช้ทีมลงสู้ศึกในช่วงสำคัญ โดยผสมผสานระหว่างนักเตะประสบการณ์สูงที่อายุเกิน 30 ปี เล่นกับดาวรุ่งตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งไคล์ วอลเกอร์และไคล์ นอลตัน การที่ไคล์ วอลเกอร์นะครับถูกส่งตัวออกสตาร์ทในเกมเพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกปี 2009 ที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเบิร์นลีย์ทำให้ดาวเตะซึ่งเติบโตมาเป็นสุดยอดแบ็คขวาของประเทศ กลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ทีมดาบคู่ ที่ลงสนามด้วยวัยเพียง 18 ปี 362 วันเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับ ในช่วงซัมเมอร์ปี 2009 เขาและฟูลแบ็กวัยไล่เลี่ยกันอย่างไคล์ นอลตัน ก็ได้โอกาสย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกสมใจครับ เมื่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ยื่นข้อเสนอถึง 9 ล้านปอนด์เพื่อขอคว้าตัวฟูลแบ็กอายุน้อยทั้งสองคนมาเสริมทัพครับ เขาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ตั้งแต่ช่วงปี 2011 และกลายเป็นตัวหลักของทีมไก่เดือนทองอย่างเต็มตัวตั้งแต่ฤดูกาล 2011-2012 ครับ ซึ่งซีซั่นนั้นเขาแจ้งเกิดเต็มตัวในลีกพรีเมียร์ลีกและถูกเลือกให้เป็นสุดยอดดาวรุ่งแห่งปีครับ พร้อมติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของ PFA ครับ และช่วงหลังจากนั้นมาเขาคือหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดแห่งทศวรรษของลีกสูงสุดอังกฤษครับ ก่อนย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ 2017 ด้วยค่าตัวสถิติโลกของนักเตะฟูลแบ็กครับ เขาคือกำลังสำคัญของเป๊ปที่พาทีมเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยซ้อนครับ รวมถึงแชมป์ในอังกฤษครบทุกรายการ สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะทำตามพระเจ้าครับ และดูเหมือนว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากๆในเส้นทางชีวิตของเขา มาร่วมแชร์กันใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ และฝากติดตามช่องนิทานลูกหนัง ที่จะนำเรื่องราวที่แสนอบอุ่นมาเล่าให้กันฟัง ขอบคุณครับ